เป็นร้านที่ปกติแล้วคือออก exhibition ออกบูธอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ออกอีเวนต์ค่ะ แต่จริงๆ เราเปิดตั้งแต่ปี 2015 ค่ะ แล้วก็ปิดไปตอนนั้นเราเปิดอีกร้านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ออกอีเวนต์ทุกเดือนเดือนละครั้งค่ะ
อืม
แต่เห็นบอกว่าล่าสุดนี้กลับมาเปิดร้านอีกแล้ว
ใช่ค่ะตรงเย็นอากาศ
เพราะทนเสียงเรียกร้องไม่ไหว
ใช่ค่ะ ลูกค้าเก่าก็ยังถามหาทุกครั้ง แล้วก็รอแบบอีเวนต์เดือนละครั้ง เราก็เลยได้ที่ก็เลยเปิดร้านอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยมาลองทำกันก็แต่เราใช้วัตถุดิบดีมาก
ค่ะ
คือเราใช้เนื้อ 270 วัน grain fed ค่ะ เป็น Black Angus จากออสเตรเลีย
ค่ะ
ใช้ไก่ใช้หมูแบบไม่มีฮอร์โมน
นั่น
ไม่มีสารเร่งฮอร์โมน ไม่มียาปฏิชีวนะ
เรามาดูไปทีละอันไหมฮะว่าหลักๆของมันอันนี้ก็คือเบอร์เกอร์
เออต่างกันยังไงอันนี้ หลักๆคืออันเนี้ย
อันนี้คือเมนูที่ขายดีที่สุดนะคะ ชื่อ Triple Double ค่ะ
Triple Double นะคะ
ใช่ค่ะเป็นเนื้อ 3 ชิ้นคือ Triple และชีส 2 แผ่นก็คือ Double ใช่
Double
Double ค่ะ
ค่ะเป็น Smash เป็นสไตล์ Smash Burger ค่ะ
ครับผม
เนื้อข้างนอกจะกรอบและข้างในยัง juicy อยู่ค่ะ
เนื้อที่เนี่ยมีความแปลก คือปกติเรากินเบอร์เกอร์ทั่วไปเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเนื้อที่ใส่มันอะแต่นี่คือเนื้อเนื้อเลยอะเนื้อแบบล้วนๆอะใช้เนื้อบดล้วนๆอะ
ใช่ค่ะ เราเรียกว่า smash burger เราปั้นให้เป็นก้อนก่อน เราใช้เนื้อที่ไม่ได้เอาเนื้อเป็นเศษเศษมาใช้ค่ะ เราใช้เนื้อที่เป็นแบบ
เนี่ยเป็นแบบบาง
เนื้อจริง ๆ เลย
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นปั้นเป็นก้อนแล้วก็ smash ลงไป
อันที่ซันนี้ลองนี่เป็น
ๆนี่เปิดให้เห็นเนี่ย
อันนี้เป็นไก่ค่ะ ชื่อ Philly Bird ค่ะ มาจาก Philly Cheesesteak
เอา Philly
Philly Cheesesteak ของฟิลาเดลเฟีย อันนี้คือ Philly Cheesesteak นะคะ แต่เราสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อเรามี Philly Bird Bird คือไก่
อื ม ไก่
โอเคครับในระหว่าง
ต่อไปเลยค่ะคุณฟ้าขาเลย
อันนี้เป็น jalapeno poppers นะคะ เป็นพริกฮาลาพิโญสแล้วก็ใส่ตัวครีมชีสข้างในแล้วเอาไปทอดค่ะทานคู่กับ ranch ใช่ค่ะ
พริกเหรอคะ เผ็ดเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดค่ะ เราควักไส้ออกหมดแล้ว
เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดค่ะเผ็ดนิด
เผ็ดนิดหน่อย
นิดหน่อย
หน่อย
เออเป็นไงเป็นไงอุ้ยดูทำหน้า
เผ็ดนิดหน่อย
เออเผ็ด
มันมีความ
เผ็ดไหมเผ็ดนิด
นิดหน่อย
หอมมันมีความหอมแล้วก็
ๆมันคือพริกอะไรมันคือพริกอะไรอ่ะ
ข้างใน
ฮาลาพิโญสค่ะ
มันเป็นซึ่งมันแปลว่ามันเป็นพริกอะไรดีฮะ
เป็นพริกสไตล์อเมริกันนะคะ
มันเป็นพริกอเมริกัน
อ่า
จะได้มีนู่นอีกนะคุณบุ๋มดูสิ
ใช่มีขนมตรงนู้นอีก
อันนี้เหรอ
อันนี้คือชีสเค้ก
คุณฟ้า
bite ค่ะ
ชีสเค้ก bite
คือเอาชีสเค้กไปทอดก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชีสเค้กไปทอดแล้วก็โรย icing และอันนี้เป็น
ใช่ค่ะบลูเบอรี่ซอสค่ะ
อันนี้ว่า
บลูเบอรี่ซอสอันนี้ล่ะเหมือนกัน
ชีสเค้ก bite อันนี้เป็นของหวานเหมือนกันค่ะ คือ hand pie ค่ะ เป็นสไตล์แบบอเมริกันเลยคือปั้นมือใช่ค่ะ
hand เหรอปั้นมือแล้วข้าง ในเป็น
This is a hand pie.
คุณเชฟปั้นเองเหรอคะ อยู่ ปั้นเอง
You made it yourself?
Did you did
ปั้นเอง
ภาษาอังกฤษสิ Did you do it by yourself?
Yes. My grandmother used to make these type of pies when I was young,
อ่า
so I wanted to eat it again.
อันนี้เขาเหมือนคิดถึงขนมที่
ว้าว
คุณย่าท
คุณย่าคุณยายทำให้
อ่
ำ
ทาน
าเป็นพาย
แล้วในนี้ก็จะ
ใช่
อ๋อมันก็เป็นแล้วแต่
มีทั้งแบบ
อุ้ย
รสอันนี้
ใช่ค่ะ
Oh.
แอปเปิ
แอปเปิล
ใช่ค่ะ
ลเชอร์รี่มีหลาย
<laughs>
อ้าวน้อง
เออ
เออ
ก็
ฮอตไปเลย
สามารถสั่งได้ว่าจะเป็นแอปเปิลจะเป็นเชอร์รี่หรือจะเป็นไส้บลูเบ
อร่อยไหม
บลูเบอรี่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อรี่ก็จะเป็นพายแบบนี้
ดังนั้นถ้าเกิดใครจะไปหาร้านอยู่ตรงไหนอีกทีนึงค่ะ
ได้ค่ะ ร้าน Little Market นะคะ อยู่ที่ซอยเย็นอากาศค่ะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ ทุกวันค่ะ สามารถ ตาม Instagram Facebook ได้นะคะ ที่ Little Market BKK ค่ะ
ค่ะ
เอาไว้สิให้เผ็ด